มื้อนี้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องมาฟังเทศน์แหล่โจทย์ปุจฉาสองธรรมาสน์ เป็นธรรมนิทำนองสืบต่อไป บัดนี้ มื้อนี้ศรัทธาสร้างมหาทานอันยิ่งใหญ่ พากันตั้งใจใส่หมดสุตาสุนา คณะเสื้อแม่นหมู่ฝูงเด้น้องลา เจตจำนงมาดมุ่งประสงค์ใส่ผู้ตายไป ทานนามัยทั้งมวล ส่วนพลาทั้งคาย มอบผู้ตายจนหมดเจียง บ่หวังเอาแม้แต่น้อย หวังผลบุญให้ไปซอยผู้ที่ตายเท่านั้น มโนมันมาดหมายเด็กน้อย โยมเมียเอ๋ย จังแม่นดีโพดให้ได้มนต์พระมาฉลอง เทศน์ทำนองสารพันบ่ให้คือเขาเพื่อนลา ฉลองงานที่เพิ่นสร้างด้วยผลงานแหล่ชิ้นใหม่ เอาให้เอี่ยมสีทันสมัย บ่มีคำว่าสิลา ขันนำหน้าอยู่เสมอเด็กน้อย ฟังก่อนเด้อพวกพี่น้องให้ฟังเบิ่งบทขยายสาธยายคำก่อนบ่ให้คือเขาเพื่อน เลียนคนโคดูคนเหลี่ยมเก็บเล่มมาคนทา เทศจุดแก่แบบปุจฉาสังวรรณนาเหตุของให้โยมหูแม่นปองไข่เด็กน้อย ในเทื่อนี้คู่ต่อสู้ต้องเตรียมไว้ต้องโดนไล่ถามปัญหา บ่มีการจินจาแต่อย่างใดดอกพอดี ไผบ่ดีเอาให้ลมบ่สมผมเอาให้อยู่ เลียนคนพอก่อคนโคได้บ่ได้บ่รับรู้ได้ถามสอกกะเพื่อพ้องกะเพื่อพ้อ ง ลา ถามกันแต่ละกี่ข้อกะแล้วแต่นั้นควรสมโยมผู้ฟังอย่าตกใจคันไฟฉันรับรองได้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องย่านไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกี่ยวบ่ต้องคิดหวาดเสียวบ่ต้องคิดย่อท้อสิถามสอบ่ห่วงคำ ในมือนี้ปีนแผ่นดินง่ายแผ่นฟ้าฝากให้ไหลเมืองบาดาล ลา ถามนิทานนิทมพองโจทย์เจียนสับแก่ตอบให้ฟังเป็นก่อนแหลแปลให้ฟังด้วยฝีปากบ่คิดอยากแท้แท้สิสิงแหลไลตะพึ่งนำตะพึ่ง ถามเถื่อละเก้าตือลิสิบกดอสงไขยไหลออกจนหมดภูมินั่นโกงคอบัดข้างแก่ลองเบิ่งแม่ไผสิแน่ฟังเบิ่งแม่ไผสิเก่งนักเลงเจอนักเลงจะต้องพังอีกหนึ่งข้างแนวสร้างนักแกน ลา นี่ละเบียโยมเอ้ย ดีหรือไม่เทศแบบนี้ฉันคิดว่าสมประสงค์ยัง สำนักเทศพระอาจารย์เอวัฒนา บ้านโคกลามพัฒนาบ่มีแล้ว นา แนวคุณโยมเพิ่นทำสร้างหาผู้ตายเป็นข้อใหญ่สิเทศตามอำเภอใจบ่หอนได้ประโยชน์ย้อนพ่อปานขอนทบขี้เดนในเมื่อนี้ต้องเว้าเนื้อดอกตอนสิ้นหอดกระดูกจนถึงไขเว้าในเทศเลือกบ่เทศเดาให้ผิดปอนลา เว้าเรื่องเราต้องเป็นเราเว้าเรื่องเมาต้องเป็นเมาจังคือเว้าถูกบอลโยมอยากรู้เรื่องนอนผัดไปเว้าเรื่องวิ่งกับผิดเป้าผู้อยากฟัง ง สิใส่ล้านต้องงูบังสินุ่งลังต้องดูทรงสิลงเงินดูบันไดก่อไฟต้องโดนยาม นาสิกินยาต้องดูขออ่านวิธีเขาบอกสิหลอกไผกะหลอกได้ยาไปต้มหมูกะโยม จังสิสมนักเทศโลเป็นคู่หมู่มวลศิษย์เทศบ่มีข้อคิดจะเทศเลยให้เสียซื่อเขากะลือสาแล้วงูจงอางต้องหวังใครสิเทศตามอำเภอใจ บ่เบิ่งโยมผู้อยากรู้ไผสิย่องว่าเทศดัง เด็ก น้อย เว้าไปหลายยันเนื้อช่างพ้องยันเนาข้าเขียงเดียวกันเลยทันทีสวเดียเห็นแจ้งแทงกันเลยถึงเป่าเอากันเลยบ่ต้องจองลูกศิษย์ท่านพระพุทธองค์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วละนานภายนี้นาม นา ให้หา หลวง ต่อแต่นี้ให้องค์นั้นเพิ่นเทศแจฉันสิแยกก่อนประถมเอาคะแนนนิยมใส่เจ้าขวังให้มันได้ ข้อที่หนึ่งให้เพิ่นไขวิธีสร้างมนุษย์คนในทวนที สร้างจังได้จังสิดีถ้าหากสร้างบ่ถูกต้องเขาสิเอิ้นมนุษย์ปลอมเด็ก น้อย ข้อที่สองผู้เกิดมาเป็นมนุษย์จะต้องมีครบพร้อมโดยเหตุแห่งจักประการตามนิทานนั้นมีไม่ให้ไล่เลียงคันดูว่าข้อที่สามมนุษย์เราเกิดมาเป็นอย่างเด้จังผิดเพียงบอกคือกันหอดรูปลางหัวคิดซ้ำพ่อปานกลางบางคนหัวคิดเหี่ยมอันใดแท้แม่นแบ่งปันแบ่งปันคาราบเอ้ นา ข้อที่สี่มวลมนุษย์ทุกทุกสันเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ต้องอาศัยคุณธรรมอันใดนั้นสู่คำข้อที่ห้าคำว่าคนคนนั้นตั้งกันจังใดแน่คำว่าคนกับมนุษย์ตานบ่ได้ท่านแก่อดแปลเว้าว่าเบิ่งดู ข้อที่หกมนุษย์สาเพศผู้กับเพศเมียตัวเมียต้องการอย่างในชีวิตวางเจริญเต็มที่เอาละตีถามเพียงสันบทประพันธ์นักเทศกันนา แม่ใหญ่เอ้ยเพียงตะเว้าบอนคันบ่ทันฮอดดอกบอนคันยังใจไปพยาม นา เองให้เพิ่นเว้าเบิ่งทอหน้าทรงหน้าลาแล้วตี เทศบ่คือยิ้มบ่คือหัวบ่คือแล้วละตีทั้งนั้น ฝันสะเดอสูญหามีตาคากับข้าเลี้ยวเบิ่งหน้าสีลาลาถามสำนีขันเพิ่นค่าเตรียมหลดเด้อบ่วงของบ่ยอมให้ นา เมียนปล่อยนี้นั่นทอเดิม นา สัทธา โยม โยมเดิน นอม นา เองก็เสียธรรมจังเสียเนื่องจากว่าการทำบุญม้วนเหตุจากมนุษย์โคสุอันบ่พันปีนเคยได้ยินหรือไม่นิมนต์ไขให้กระจ่างยาสะเว้าแบบเลื่อนล่างแบบอ่ำอ่ำอึ้งอึ้ง นั่นเดาดนนอกประเด็นนี้ขอนิมนต์ให้ท่านเน้นแหล่ไม่สมัยเหตุติดว่าติดข้าว่าข้ายาเสียเดาแก้มดนนาอ้างเหตุผลในตรงขอนจอเป็นจอวอกเป็นวอกระวังถูกศอกแต่อันแนวแหล่บอกแก่พ่อบอกแก่พ่อบอกแก่พ่อ ง เอาละจูบบอนบานเทศประชันสมัยยามไผสิเทียมบ่เทียมไผสิแท้บ่แท้ ถ้าฟังก่อนเพิ่นสิแก่นพระวันคอย ลา สิตา หลวง จิตาหลวง นา สิตาหลวง น้ำน้ำ น้ำ อันนี้เป็นเทศโจทย์ เพิ่นได้ถามนะ องค์ที่แรกเพิ่นถามว่า เพิ่นถามองค์ตอบเพิ่นถามว่าข้อที่หนึ่งคนเฮาเกิดมานี่ การสร้างมนุษย์นี่สร้างจั่งใด คำว่าสร้างมนุษย์ ก็คือ พ่อกับแม่เนี่ยเป็นผู้สร้างบุตรธิดานี่ สร้างแบบใดอันนี้เป็นธรรมะญาติโยมนะ สร้างจั่งใดจั่งสิถูกต้องนะ มันมี ข้อกำกับ มันมีข้อปฏิบัติของฆราวาสของญาติของโยมวิธีการสร้างมนุษย์สร้างแบบใดอันนี้คือข้อที่หนึ่งเพิ่นถาม ข้อที่สองถามว่า คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ต้องมีเหตุครบพร้อมมีเหตุกี่ประการ นี่คือเหตุเกิดมาเป็นมนุษย์มีเหตุกี่ประการ ข้อที่สาม คนเฮาเกิดมาแล้วเป็นหยังคือผิดเพี้ยนบ่คือกันต่างกันฮอดรูปร่างหัวคิดซ้ำและปานกลางบางคนหัวคิดเหี้ยมอันใดแท้แม่งแวงปันเว้าง่ายๆว่าคนเฮาเกิดมาบางคนเรียนเก่ง บางคนเรียนโง่บางคนหัวคิดนี่ ไปทางที่บ่ดีบางคนก็คิดดีบางคนก็มีศรัทธาดีเป็นหยังคือต่างกัน ข้อที่สี่เพิ่นถามว่าคุณธรรมของมนุษย์นี่มีหยังแหน่ ข้อที่ห้าคำว่าคนคนนั้นต่างกันจั่งใดแหน่ คนต่อคนนายหนึ่งนายกนายขนายสองนี่มันต่างกันจั่งใดแหน่ ข้อที่หกเพิ่นว่าคนเฮานี่ต้องการหยังในชีวิตวางเจริญเต็มที่ อันนี้คือองค์เพิ่นที่เพิ่นเป็นปุจฉา เพิ่นได้ถาม บัดนี้มาฟังองค์วิสัชนาเว้าง่ายว่าองค์ตอบ เพิ่นสิตอบว่าจั่งใดนั้นขอเชิญท่านไปรับฟัง บัด เน คักลาเด้อ เด้ ยทางคอยเทศเสียงเจอเทศโจทย์ นา มันสิโพดสาดอกมังมันสิโพดสาดอกมังสิวังขาดแต่ท่าเดียวเด็ก น้อง นา เอซ้ำจากไม่ตอกเสียวโดนมีดบาดมือเจ้าของยุงสมองทั้งฉันเสียวันในก็ใจเต้น จิตใจเย็นละสิใจเย็นจังใดได้ไผเป็นฉันต้องว่าบุญนาคันสิเขียดคันสิสูนก็อยากอายแผ่นผ้าจีวรตุ่มที่ห่มคลุม นา กุมละน้อกุมกุมซ้ำสากสุมดอกกุมต่ออุกแท่นอฉันเอ่ยอยากเลียนหนีไปลี ว่าแม่นมีบุญคำผัดมีกรรมเป็นที่เพิงอย่าสมาลองเสิงภาษาธรรมซ้ำนี้บ่มียันนอกไฟผม เด็ก น้อง ลา เอเพิ่นองค์นั้นเพิ่นถามว่าเพิ่นเว้าไว้ว่าต้มผู้ใดก็ต้มได้อย่าไปต้มหมูยมฟังบ่เป็นหยังดอกคุณครับสัตว์เลยสิแข็งคอ ข้อที่หนึ่งเพิ่นนั้นมาถามสอวิธีการสร้างโลก สร้างการสร้างมนุษย์นั้นควรสิสร้างว่าจังใด ในข้อนี้เพิ่นกล่าวไว้ให้ทั้งคู่ผัวเมีย ก่อนสินอนนำกันให้ไหว้วอนดอกคุณแก้ว นา แนวใดดีกายเว้าสาธุการออดอ้อยขอเอาลูกอ่อนหน่อยบูชาแก้วรัตนัง นา แล้วจึงเข้าดอกความห่วงกะนอนบอนดอกน้ำกันถึงวันโกนวันพระให้เลียกสาไก่เวลสร้างบ่เป็นสิขายหนายามมึนเมาดื่มสุรามยาเหล่ายาของเกี้ยวเดี๋ยวสิได้ลูกบ่ามาแทนเสือสืบพะว นา ข้อที่สองเพิ่นถามมานั้นจงก่อนเฮาเกิดเป็นมนุษย์ต้องอาศัยหลักฐานเจประการให้ผมแก่ บ่หวังค่าจากแหล่แถหัวมาจนล้นเลือนโพดตอบง่ายซะเหลือเกินก่อนคนที่เกิดเป็นมนุษย์ได้อาศัยพึ่งกะเพิ่งศีลเด็ก น้อย นา อุ้ยเดน้อมผลสิ้นหาดตลอดสิ้นพาให้เกิดนำมาหนึ่งมันดามีฤดูจังค่อยมีบุตรได้สองอาศัยการร่วมสังวาสาของพ่อแม่สามสัตว์เกิดในครรภ์แม่เป็นมนุษย์เที่ยงแท้บ่แปรปิ้นแม่นเปลี่ยนผ่านคาลาบเอ้ย นา ข้อที่สามเพิ่นถามว่าคนเกิดมาแล้วนั้นเป็นอย่างต่างผิวพรรณหัวคิดซ้ำปานกลางบางคนหัวคิดเหี้ยมในปัญหาข้อนี้นั้นพ่อและแม่เป็นตัวบทสร้างธิดาและโอรสเฮ็ดถูกทั้งจังผมอ้างสร้างผิดทางเฮ็ดผิดเส้นสร้างบ่เป็นได้ลูกสัว ในระหว่างเมียผัวจังต้องหูจักเหตุความฝึกบุตรแม่แต่ก่อนเยาว์ นา อีกอันหนึ่งการฆ่าตีลูกเต้าด้วยอาวุธของแข็งสิเสียแรงดวงปัญญาหาผีบอกควรปล่อยค่อยค่อยสอนค่อยค่อยเบาเอาจริงๆย่อมเกิดค่าเนี่ยว่าปล่อยตั้งแต่หามากินตับลูกเต่าเขาเสียหูว่าจังได้คาราบเอ้ย นา แม่ใหญ่เอ้ย ผู้ฟังเอ้ย พ่อใหญ่เอ้ยพากันจำเจอไว้อย่าหลงลายลืมตนเด้อโยมเด้อ นิมนต์จำเด้อครับองค์ถามมัทาศึกไปแล้วข้อที่สี่แนวเพิ่นมาถามสอบหวังให้ข้าทุบให้มุนนาว่ามนุษย์สิสมบูรณ์ต้องอาศัยคุณธรรมกี่ประการสู้ขาม นา ได้แก่ตัวศีลห้าเริ่มตั้งแต่ปานานะศีลห้าอย่าลืมลายสุราเมเป็นข้อสุดท้ายอย่าขืนดื้อเลือนกระทำ นา ไผมีศีลถือว่าเลิศประเสริฐล้ำเพิ่นเรียกว่าเป็นมนุษย์เป็นที่สุดของคนคันใจใส่คือว่าสำหรับข้อที่หาคำว่าคนคนนั้นแปลกันจังใดแน่คำว่าคนกับมนุษย์ต่างบ่อนใดเพิ่นแก่อดแปลเว้าว่าเบิ่งดู นา อุ้ยเด้น้องผู้ใดมีศีลเรียบร้อยเพิ่นเรียกว่าเป็นมนุษย์เป็นที่ บ่มีศีลเป็นคนมูดกะมุนมีความบ่ข้อที่หกมนุษย์สาเพศผู้เพศแม่ตัวเมียต้องการอย่างในชีวิตวางเจริญนั้นเต็มที่ปัญหาในข้อนี้หวานหูคอน้ำอ้อยสา ส่วนว่าชายต้องการภรรยา ยิ่งต้องการพ่อบักหน่อยเอาไปไว้ถ้ากอมนอน นา แม่ใหญ่เอ้ยตอนนี้แก้ให้เพิ่นแล้วสิถามเพิ่นดอกขึ้นกาบโดนกำดับพอเฮียงต้องลังขึ้นทั้งแหวแก้คำถามเพิ่นแล้วสิถามขึ้นซ้ำสากรขึ้นซื้อว่าพระอาจารย์เอวัฒนา บ่เคยย่านดอกนาอย่าทำนาแม่นบ่บาน เด็ก น้อย ข้อที่หนึ่งให้เพิ่นตานตอนมนุษย์ชายหญิงตกจากคันมันดาต่างจังใด ต่างกันจังใดบ้างบางคนเฉยบางคนให้อีกบางคนก็ยิ้มยอมยังค่อยเป็นจังสันแม่นเคยพอบ่ละน้อง ข้อที่สองผู้หญิงตกจากท้องโบราณว่าดอกนอนหงายลูกผู้ชายนอนคุ้มเรียกอีกทีก็นอนความ ความนี้จริงหรือไม่เห็นอยู่ใส่ให้บอกแน่แก้บ่ได้ซ้ำนี้ใครแหล่ยาสะเอาข้อที่สามให้เพิ่นเบามวลมนุษย์ชายหญิงก่อนสิเอากันชมเป็นคู่ครองทั้งสองเบื้องยังมีการกินเลี้ยงกินดองทั้งสองฝ่าย ผู้ชายเสียเปรียบหลายเสียค่าดองแล้วบ่แล้วยังเป็นข้าแม่นเติมน้ ข้อที่สี่ให้เพิ่นย้ำการเรียกคู่ชายหญิงก่อนเสี่ยวกันชมเป็นคู่กันทั้งสองเบื้อง ยังมีการกินเลี้ยงนิมนต์ไขให้กระจ่าง เอาผัวผิดชิดจนผัวตาย เอาเมียผิดชิดจนเมียตาย อธิบายเบิ่งบางให้เขาแจ้งอย่าสะเดาเด็กน้อยนา ข้อที่ห้ายามเมื่อวางใจตั้งเป็นผัวเมียทั้งคู่ หน้าที่ผัวหน้าที่เมียจังได้ทันรู้บ่ จนว่าได้ลูกน้อยเขาเอิ้นว่าเมียคนว่าพ่อคนว่าเมียคนนา โยมแม่เอ้ยถ้าฟังเด้อ ถ้าฟังเพิ่นสิดนจ้างกะบ่รู้จักหยัง เว้ามั่งยังมั่งยังว่าแต่ตัวนั้นดีให้ตายก็ตายคราวนี้ เทศดีเจอเทศเจง เจียงกะเจียงบัดนี้นักเลงแพ้แก่ลูกปืนนา บืนโลดเด้อให้เอือกเลินเดินโลดเด้อให้ตีนเนาเว้าโลดเด้อให้ปากวำสิตายซ้ำผู้เก่งก่อนถ้าฟังทอนลา หมู่กันโยม หมู่กากโยมนอ หมู่กากโยมนอมนอมนอ อันนี้ก็คือองค์ที่สองเพิ่นได้ตอบองค์แรกนะ ศรัทธาพี่น้องผู้สดับรับฟัง สำหรับกรที่สองเพิ่นจะตอบแล้วเพิ่นก็จะถามต่อ เดี๋ยวมื้อหลังถ้ามีโอกาสก็จะมาเทศน์ให้ศรัทธาญาติโยมพี่น้องท่านสาธุชนได้สดับรับฟังสืบต่อไป มื้อนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอ สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ ขอเจริญพร